กปปส.สงขลานำมวลชนปักหลักหน้าค่ายตชด.อำเภอสะเดาไม่ให้เจ้าหน้าที่ขนหีบและบัตรเลือกตั้งไปส่ง 5 จังหวัดชายแดนใต้ด้านกปปส.ระนองปลดโซ่ไขกุญแจให้ 3 หน่วยงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าประปาและองค์การโทรศัพท์ระบุเป็นหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมชุดสืบสวนคลี่คลายคดียิงนายสุทินธาราทินโดยประสานกับกาดผู้ชุมนุมตรวจสอบหลักฐานทั้งภาพถ่ายคลิปวิดีโอวิถีกระสุนยืนยันเชื่อมโยงถึงใครจะจับกุมทันทีผู้ถูกกล่าวหาเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สน.บางนายืนยันเข้าไปห้ามไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง สาวใหญ่ปลอมลายเซ็นนายวิทยาคุณปลื้มนายกอบจ.ชลบุรีอ้างเป็นประธานชมรมคนรักเด็กหลอกขายเสื้อหาเงินเข้าชมรมถูกตำรวจรวบได้เจ้าตัวสารภาพเคยทำงานโรงงานมาก่อนแต่ช่วงนี้ตกงานและลักทรัพย์มาหลายครั้งเป็นโทรศัพท์มือถือ ทางการจีนเผยกำลังทบทวนนโยบายลูกคนเดียวใหม่หลังพบการเพิ่มขึ้นของประชากรต่ำลงโดยจะอนุญาตให้คู่แต่งงานสามารถมีลูก2คนได้หากเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวคาดจะบังคับใช้เร็วสุดมีนาคมนี้ตั้งเป้าเด็กเกิดใหม่ 50,000 คนในอีก 3 ปีข้างหน้า
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E.